สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพามาทำแบบฝึกหัดนะคะ เป็นของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ซึ่งอยู่ในบทที่สี่นะคะ นั่นก็คือเรื่องของความน่าจะเป็นนะคะ เรื่องนี้นะคะ หัวข้อนี้ หัวข้อแรกที่พวกเราจะได้เรียนนี้เป็นเรื่องของโอกาสของเหตุการณ์นะคะ โอกาสของเหตุการณ์คืออะไร ไปดูแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ ข้อนี้เป็นแบบฝึกหัด สี่จุดหนึ่ง นะคะ ซึ่งแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ สถานการณ์นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นสถานการณ์แรกเนาะ สถานการณ์มีอยู่ว่าเนี่ย ดาวุฒนะคะ สุ่มหยิบลูกปิงปองหนึ่งลูก จากกล่องทึบนะคะ ที่มีลูกปิงปองสีเหลือง ห้า ลูกนะคะ สีชมพู สาม ลูก และสีขาว สี่ ลูกค่ะ เขาสุ่มหยิบมาแค่หนึ่งลูกนะ ทีนี้ไปตอบคำถามเลยค่ะ คำถามก็คือข้อแรกนะคะ ก็คือดาวุฒเนี่ยจะหยิบได้ลูกปิงปองสีขาวอย่างแน่นอน ใช่หรือไม่ เพราะเหตุใดนะคะ ทุกคนคิดว่าดาวุฒเนี่ยจะหยิบสีขาวได้อย่างแน่นอนไหมทุกคน ขีดเส้นใต้คำว่าแน่นอน ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าในกล่องเนี่ยมันมีทั้งนี่มีทั้งสีเหลือง มีทั้งสีชมพู มีทั้งสีขาว ดังนั้นไม่สามารถที่จะหยิบสีขาวได้อย่างแน่นอนนะคะ อาจจะเป็นสีชมพูก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นสีเหลืองก็ได้นะคะ เนาะ ดังนั้นเราตอบเลยค่ะว่าไม่ใช่นะคะ เพราะในกล่องทึบเนี่ยมีลูกปิงปองสีเหลืองและสีชมพูอยู่ด้วยนะคะ ก็ตอบเลย โอเค สำหรับข้อหนึ่งก็ประมาณนี้นะคะ ต่อไปไปดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองนะคะ คำถามก็คือดาวุฒเนี่ยมีโอกาสหยิบได้ลูกปิงปองสีชมพูมากกว่าลูกปิงปองสีเหลืองใช่หรือไม่ เพราะเหตุใด หยิบได้สีชมพูมากกว่าลูกปิงปองสีเหลือง ทุกคนไปดูเหตุการณ์เลยค่ะ อ่า เหตุการณ์ก็คือมีสีชมพูนี่เท่าไหร่คะ สีชมพูเนี่ยสามลูกนะคะ สีชมพูสามลูก ส่วนสีเหลืองเนี่ยห้าลูกนะคะ ทุกคนคิดว่าจะมีโอกาสที่ได้ลูก ปิงปองเนี่ยสีชมพูมากกว่าไหม นี่ปิงปองแค่สามเหลืองห้าเลยนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบเลยว่าไม่ใช่นะคะ เพราะในกล่องเนี่ย เพราะในกล่องทึบนะคะ มีลูกปิงปองสีชมพูน้อยกว่าลูกปิงปองสีเหลืองนะคะ เราก็ตอบเลย โอเค สำหรับข้อสองต่อไปค่ะ ไปดูข้อที่สามได้เลย ข้อที่สามนะคะ เขาบอกว่าดาวุฒเนี่ยมีโอกาสหยิบได้ลูกปิงปองสีเขียว ใช่หรือไม่เพราะเหตุใด จากสถานการณ์นะคะ มีแค่สามสีนะคะ คือมีสีเหลือง สีชมพู และก็สีขาว ดังนั้นข้อนี้เราก็ตอบเลยว่าไม่ใช่นะคะ เพราะในกล่องทึบเนี่ยไม่มีลูกปิงปองสีเขียวค่ะ ก็ตอบเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับข้อที่สามต่อไปค่ะไปดูข้อที่สี่ได้เลย ข้อที่สี่คำถามก็คือดาวุฒไม่มีโอกาสที่จะหยิบได้ลูกปิงปองสีชมพูเลยใช่หรือไม่เพราะเหตุใด ข้อนี้นะคะข้อนี้เขาบอกว่าไม่มีโอกาสที่จะได้ลูกสีชมพูเลยเป็นไปได้ไหมคะเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะในกล่องมีชมพูอยู่สามลูกอย่างน้อยนะคะมันต้องมีโอกาสที่จะหยิบได้ลูกปิงปองสีชมพูนะคะดังนั้นข้อนี้เราตอบเลยค่ะว่าไม่ใช่นะคะเพราะในกล่องทึบเนี่ยมีลูกปิงปองสีชมพูอยู่ด้วยค่ะ อ่าสำหรับข้อสี่ก็ประมาณนี้ต่อไปค่ะไปดูข้อที่ห้าได้เลย ข้อที่ห้าบอกว่าดาวุฒเนี่ยมีโอกาสหยิบได้ลูกปิงปองสีใดมากที่สุดนะคะเพราะเหตุใดเราก็ไปดูสถานการณ์เรานะคะสถานการณ์เรามีสีเหลืองห้าลูกชมพูสามลูกสีขาวสี่ลูกนะคะดังนั้นโอกาสที่จะหยิบได้มากที่สุดก็คือต้องเป็นสีเหลืองนะคะเพราะสีเหลืองมีตั้งห้าลูกนะคะดังนั้นเราก็ตอบได้เลยว่าสีเหลืองค่ะเพราะในกล่องทึบมีลูกปิงปองสีเหลืองอยู่มากที่สุดนะคะก็ตอบเลย ถ้ามันมีมากนะคะโอกาสที่จะหยิบได้ก็ต้องมากเช่นกันเนาะโอเคค่ะสำหรับสถานการณ์ที่หนึ่งก็มีเพียงแค่นี้นะคะต่อไปไปดูสถานการณ์ที่สองได้เลยค่ะ